ไผ่สะดิ้งแท้ที่จากเมืองเลยของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ผมไปเอาจากพันธุ์แท้มาซึ่งมันแตกต่างกับไอ้พันธุ์ทั่วๆไปเขาเจ้าสิจากในนั้นจะไผ่เลี้ยงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แม่นครับ เพิ่น
บัดนี้ไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยงอีหยังเพิ่นก็เว้าไปตามภาษาชาวบ้าน
ครับ ครับตามภาษาเพิ่น มันมีส่วนใดที่ว่ามันได้เกินกว่านั้นเราก็ข้ามไปเฮ็ดซะก่อน
แม่นครับ
ที่เหลือก็มาหักทิ้ง หักทิ้งมัน มันก็บ่ได้เสียประโยชน์เดะ หักทิ้งหมายถึงว่าเราหักเอาตาหน่อไว้คือเก่า ปลายเพิ่นหักเหง้าเพิ่นก็ยังอยู่ พร้อมมื้อใดปุ๊บ บัดนี้ที่ที่เราหักไว้นี่ อีกอาทิตย์เดียว
ครับ
อีกอาทิตย์เดียวขึ้นหน่อขึ้นมาให้เราเลย ภายในอาทิตย์เดียวมันสิขึ้น
คือคือสมมุติว่าหักออกเอาเราเอาเอาใบปกเนาะอาจารย์บ่ครับ
แม่นครับ ถ้า ถ้าช่วง เดี๋ยว
เอาใบปก
ถ้า ถ้า ถ้าช่วงอัน ช่วง ช่วงนอกฤดูนี่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอันนี้มันโปกอยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ย ถ้า ถ้าผมหักออกปุ๊บ หักออกปุ๊บผมก็สิโยงใบขึ้น
ครับ
เคลียร์ เคลียร์ข้างใต้ขึ้น
ให้มันฟูขึ้นเนาะอาจารย์ให้มันฟูขึ้นจั่งซี้บ่ครับให้มันฟูขึ้นจั่งซี้
แม่นครับ ครับ ครับ ฟูขึ้นปุ๊บ หนึ่งอากาศเข้าได้พอหลอมแหลมแหน่
ครับ
แล้วก็อบเอากับยามที่ว่าเราอั่น รดน้ำให้อิหยังเข้าไปจั่งซี้นะ
ครับ
ความ อันไอน้ำมันระเหยมา มาถืกกับหน่อไม้ แล้วก็มาถืกกับอันนี้มันก็สิห่วยห่วย
ครับ
หน่อก็สิงาม
อืม
หน่องามบัดนี้บ่ต้องย้านตลาดว่าเขาเจ้าสิมาโจมตีเราทางใด
ครับ
แล้วก็บ่ต้องย้านว่าแหล่งหน่อไม้เอาเสี้ยวไปปลูกแข่งกันบ่จั่งซั้นจั่งซี้ มันอยู่นำคุณภาพของเรา
ครับ
แม่ค้าเขาพอใจคุณภาพสินค้านำผู้ใด คือจั่งแบรนด์เสื้อผ้า
ครับ
ผู้ใดตัดเย็บออกมางามนุ่งแล้วบ่ค่อยแตกดูกเขาก็ซื้อนำผู้นั้น
แม่นครับ <laughs> แม่นครับอาจารย์
<laughs> อีหลีครับ มันบ่ต่างกัน เทคนิคของเราก็คือเราหนึ่งคุณภาพ
ครับ
เฮ็ดให้แม่ค้าไว้ใจเราให้ได้ เฮ็ดคุณภาพออกมาให้เพิ่นเชื่อใจเราให้ได้ว่าเออ
ครับ
ของที่เพิ่นสั่งมาน่ะ หนึ่งเพิ่นต้องการขายง่ายอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เราเอาใจเฮ็ดเอา
ครับ
เราสิลำบากแหน่แต่ว่าเราซื้อใจเพิ่นได้ นั่นก็คือส่ำกันกับเราเปิดบัญชีธนาคารไว้ ได้แม่ค้าปีละสามคนก็สมุดบัญชีสามเล่ม
ครับ
สามธนาคาร เจ้าสิเปิดธนาคารได้นี่ได้ปีละสามคนนี่ก็เหลือแล้วครับ
แม่นครับ
ต่อไปญาติแต่ได้ขยายบ่ทันพู้นละ
<laughs> มีหลายปานใดเนาะอาจารย์เนาะแม่นบ่
ครับผมแม่นอีหลีแท้ๆ
เหตุผลที่เรา คันเราบ่คุมนี่มันสิมันสิมันสิบ่ยาวเนาะอาจารย์แม่นบ่ครับหรือจั่งใด
ถ้า ถ้าช่วงนะ
สมมุติว่าสมมุติว่าบ่บ่คุม
สมมุติว่าบ่คุมนี่เราสิบ่คุมเฉพาะช่วงหน้าฝน
ครับ ความต่าง
หน้าร้อน
ครับ อ๋อ
หน้าฝนหรือว่าหน้าใน ในฤดูเราสิบ่คุม
ครับ
แต่ว่าถ้าช่วง ในฤดูนี่เฮาสิคุ้ม
ในฤดูคุ้ม
คุ้มเอาความงาม
ครับ
ความงามคือคุณภาพนั่นล่ะ คุณภาพอีหยังก็บ่สู้ความงาม
ครับ
ก็คือรักษาถ้าเป็นผู้หญิงก็สิต้องพกลิปสติกกับแป้งพับ
ครับ
แต่ว่า หน่อไม้สะดิ้งเฮานี่พกหญ้า
อืมใบ
เป็นลิปสติก
ใบนี่เนาะ
ครับ เอาใบนี่เก็บไว้ใบมีประโยชน์
อืม ครับ
เวลาเฮาตัดแต่งต้นนี่อย่าฟ้าวไปทิ้ง
ครับ
ตัดไว้ซ้ำนี่นี่นี่คือของผม
ครับ
ตัดแบบนี้หนึ่งมันมันดึงออกง่าย กันเฮามาตัดพี่หนีบมีด
ครับ
เงาก็แตก
อืม
นอก็สิเน่านอก็สิแห้งตาย
ครับ
เฮาตัดพุ่นบ่ได้กระเทือนเงา
ครับ
บัดนี้เอา ล่ำตั้งจึกไว้ อาทิตย์เดียวใบโลนเบิดรากเบาแว่งแว่งแว่งเลย
อืม ครับ
นี่ลองตัดเลยลองรากทั้งใบสดๆเบิ่งหนักเป็นตาหน่ายครับ
อืม มันก่อด้วยเนาะอาจารย์เนาะหนักใบพร้อม
ครับทั้งกอพร้อมแต่ว่าถ้าเฮาตัดแล้วเฮาสั้นลงไว้นี่เพิ่นสิอยู่อันนี้เลย
ครับ
เพิ่นสิเบาแว่งเลยรากง่ายๆ
อืม
มีผู้ใดมาลอยรากของผมบุญ
ลูกชายหล่า
<laughs> เลยลากไปเดียม
ลูกไส้ล่ะ
ลูกชายหล่าเมื่อวาน
เออใช่ลาว
ลูกไส้ล่ะมันลากออกแปลนเบิดเลย
เออ ลากออกให้หมด
พ่อกับพ่อกับแม่บ่อยู่เพิ่นสร้างผลงาน
เพิ่นไปเรียนหนังสือแล้วบ่ครับ
ไปครับไปเฮ็ด้
โอ
เฮ็ดโปรแกรมอยู่ทางเมืองเลยเฮานี่แหละจักหน่อยก็ดีเดินทางหมดละเบิดเวลาพักเพิ่น
ครับ อืม ครับผมปิดเทอมไปแล้ว
ครับหกลำแต่ว่า อันที่ว่าหกลำเนี่ยต่อเพิ่นก็ขยายออกมาไกล
ครับ
อันนี้ที่ผมหักไว้เห็นบ่
ครับ
แต่ผมหักนอ คือทุกตอนนี่สิเป็นน้อยเฮาเบิดเลย
อืม
นี่แหละที่ผมบอกว่าอย่าใส่เสียมน่ะถ้าเฮาใส่เสียมปุ๊บเฮาสิสับปุ๊บ
ครับ ครับ
ตัวนี้หายเห็นบ่
ครับ
หายก็สิบ่มีแต่ว่า อันนี้จงไว้ต้นพันธุ์ก็ได้เป็น
อืม ต้นพันธุ์ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ได้ ว่าแต่ขุดพี่ เอาไปสองต่อเลย
อืม
ต้นเถอะ
ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นต่อให้เฮาอีกนี่
ครับ
พูดน่ะเบิ่งเอาโลด
ขนาดหาหกต้นนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับพูดน่ะ
เที่ยวมันก่อยังจังอาจารย์
แฮงแฮงซูนแฮงออกหลายอีหลีเด้
สาม สามปีได้ ได้ประมาณสิบสิบกว่าลำได้บ่อาจารย์อันเดีย
โอ้ตายครับตาย
ไกลบ่ครับ
เพราะว่าหนึ่งปุ๋ย ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำเฮาบำรุงอยู่ตลอดนี่รับรองเลย
ครับ ครับเดี๋ยวแต่เฮาสิใส่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อยู่ที่เฮาสิจง
ครับผม
คันเฮาบ่จงก็เป็นนอ
ครับ
คันเฮาขายนอเฮาก็ได้แต่นอล่ะ
ครับ
คันเฮาอยากขายลำหรือว่า เอาเป็นว่าถ้าเฮาอยากขยายเฮาก็จง
ครับ
ก็ซั่นก็จงเป็นแปลงจงเป็นล็อก
ครับ โอ้หมดหมดอาจารย์หมด
ครับ ธรรมดา
ผมแปลงนั่น แปลง แปลงต่อมานี่ผมก็สิ ผมสิสั่งต้นพันธุ์อาจารย์ออกว่ามันปีหน้า
ครับ
ปีหน้าสิเอาไม้เพิ่มไปอีกเพราะว่าต้น
ครับ
คือลงหันเอาแปลงไม้ลงหมดเลย
ครับ ถ้าบ่จอง ถ้าบ่จองผมก็เอานอขายอย่างเดียวขายแต่นออย่างเดียว
แม่น เราต้องจอยเรื่องหัวปีเนาะเพราะว่าอาจารย์สิขุดรอบเก่าตัวมัน
ครับเพิ่น แม่นผมผมสิจงไว้เพราะว่ามันหนึ่งมันปลูกง่ายผมสิจงช่วง
ครับ
ช่วงกลางพฤษภา
ครับ
ผมสิจงปุ๊บแล้วก็ตุลาปุ๊บกลคือเก่าเนี่ย
ครับรอบเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับรอบเก่าเพราะว่าหนึ่ง
พอดีนะของผมกับปลูกได้พอดี
ครับหนึ่งดินมันซุ่ม
ครับ
เฮาสิบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังมากมายสิบ่ได้ดูแลหนัก
ครับ
หนักหนาสาหัสคือจั่งเนี้ยเดือนมีนาเมษา
ครับ
นี่ผมปลูกเดือนมีนานี่เดือนมีนาเดือนเมษานี่ผมได้หน่อขายมาสองเดือนเพราะว่าผมดูแลอยู่ตลอดแบบย่างงมย่างหญ้าเส้นเดียวผมก็ก้มไปดึงออกผมก็ลูบ
<laughs> ครับ ครับ เออ
ดูแลเอาอีหลีแล้วก็ได้ขายอีหลีเฮ็ดมาจนรู้จักว่าเฮ็ดแบบนี้มันดีเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
ครับ ครับ
เฮ็ดมาแบบนี้ผมก็ได้แล้วก็พยายามบอกสื่อสารเพิ่นอยู่ตลอดเพราะว่าต้นทางที่ผมไปเอามาน่ะเพิ่นว่าตัวนี้มันเป็นสดิ้ง
ครับ
ตัวนี้มันเป็นสดิ้งหน้า
ครับ
แต่ว่าอีกซุ้มนึงน่ะมันเป็นมันเป็นเลี้ยง
ครับ
ซุ้มนั้นมันมันเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันออกหน่อยาก
ผมผมต้องบอกสั่นแหละบัดนี้คนถามผมก็บอกว่าไผ่สดิ้งแท้ที่จากเมืองเลยของอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
ผมไปเอาจากพันธุ์แท้มาซึ่งมันแตกต่างกับไอ้พันธุ์ทั่วๆไปเขาเจ้าสิรู้จักในนั้นจะไผ่เลี้ยงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แม่นครับเพิ่น
บัดนี้ไผ่เลี้ยงน้องไผ่เลี้ยงเอียงเพิ่นก็เว้าไปตามภาษาชาวบ้าน
ครับ ครับตามภาษาเพิ่น
ภาษาเพิ่นบัดนี้ไปบอกตัวนี้เขาจะบ่รู้จัก
ก็ แม่นบ่บ่มีไผรู้เพราะว่า
บ่มีฮู้
มันหัวกับเผยแพร่ในในช่องของผมผู้เดียว
ครับครับ
เพราะว่าคันผมบ่เปิดเผยนี่คนก็สิงมฟ้าอยู่อันนี้
แม่นอาจารย์แม่นแม่น
ขนาดบางคนมาคอมเมนต์ก็ยังว่าอันนี้มันเป็นไผ่สร้างไผ่นี่เบิ่งมันมันคือไผ่สร้างไผ่หม้องใดเด้เพราะถ้า
บ่บ่คือดอกอาจารย์บ่คือบ่คือ
ถ้าถ้าเพิ่นมาเบิ่งกับสวนแท้ๆเพิ่นสิรู้จักเลยว่ามันมันมันบ่แม่นหน่อสร้างไผ่
แม่นครับ บ่แม่น
ครับ
บ่แม่นเพราะว่าสังไฟมันขอบมันขาวเด้อาจารย์เนี่ยเนาะ
แม่คอขาวตาตี
แม่นบ่อาจารย์ทีมันที่ที่เด้ครับขอที่ที่บัดนี้
ครับ ครับแม่นอีหลี คอขาวขาวมนมนโอกโลก
แม่นผมเบิ่งบ่ออกผมก็ว่ามันต่างอยู่เพราะว่ามันเป็นขาวๆโล่งๆจังซี่ครับเนี่ยมันสิเป็นขอขาวๆประมาณนี้
ต่างต่าง ต่างครับ อันนี้คือสดิ้งเนี่ยก็
ครับ
ต้นลักษณะของต้นเพิ่นสิเป็นซ้ำนี่ล่ะ
ครับต้นบ่ใหญ่
บ่มีบ่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
ในสั่งไฟ
แล้วก็
มันมันรุ่นพี่เนาะอาจารย์เนาะรุ่นพี่ที่เนาะใหม่สั่งไฟเนาะ
แหนง ครับ มันมีสร้างไผ่น้อยสร้างไผ่ใหญ่
อ๋อ
ครับสร้างไผ่น้อยสร้างไผ่ใหญ่แต่ว่ากาบเพิ่นนี่สังเกตกาบสิสมปุยรวย
ครับ
<laughs> สมแล้วก็
นอนอออกที่สมเนาะอาจารย์เนาะนอมันออกสีสม
ครับแม่นแล้วก็ หุ่มขึ้นจนฮอดพุ่น
ๆครับ
หุ่มจนฮอดปลาย
อืม
อันของเฮานี่ซ้ำนี่มันก็โลนถิ่มเบิดล่ะเห็นบ่
ครับผม มันบ่มันบ่ต้นสูงกว่านี้เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์บ่ได้ไว้หลายปีเนาะ
ก็สิประมาณนี้ครับซ้ำนี่ล่ะ แม่นครับ
มันมันใหญ่หลายปีก็สิบ่ใหญ่บ่คือเก่าเนาะอาจารย์บ่
ครับ เพราะว่าปกติแล้วคือคือ
หลายคนก็ไม่ได้
เฮาบ่ได้จงไว้จงไว้เอาลำเนาะ
ครับ
เฮาที่เฮาปลูกมีแต่เอาหน่ออย่างเดียวไง
เอาน้อยอย่างเดียว
ครับผมเริ่มเอาหน่อตั้งแต่สองเดือนก็ยังว่าที่ผมปลูกบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือผม
สองเดือน
ผมผมก็เลยคุ้มมันคุ้ม เอฟ ซี เฮาน่ะสองเดือนให้มันได้คือผม
ครับ
คือผมปลูกน่ะเขาเจ้าก็ถามว่ามันปลูกจักปีแล้วมันยังสิได้ขายหน่อ
ครับ
สองพอปีหยังน่ะสองเดือนผมว่าน่ะ
นี่แหละผมว่าผมอยู่รอบเมืองคิดว่าอาจารย์นะปลูกตุลาเนาะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนาะอาจารย์เนาะตีว่ากุมภามันต้องได้เนาะสี่เดือนห้าเดือนนี่
ครับ ครับ มีนาเมษานี่ได้ขายนอกฤดูแท้แน่นอนเลย
ครับ
ได้ขายแท้
คือปลูกนี่ต้นต้นตุลาเลยเด้
ๆครับ
ต้นตุลายี่แปดกันยา
ครับ
ยี่แปดกันยามาถึงสองตุลาบ่ครับอาจารย์ก็ทำต้นต้นต้นเดือนเนาะ
ครับ นั่นครับ ผม
เออเลยพอดีเต็ม
ผมสิคุ้มไปเรื่อยๆแล้วนะ
ครับ
<laughs> น้ำคุ้ม
เดี๋ยวอาจารย์ต้องอัปเดตให้ผมเลย
น้ำคุ้มเซิงน่ะเนาะ
ครับ
<laughs> น้ำคุ้มเซิงทั้ง
เอออาจารย์อัปเดตเลยผมก็
ครับ เดี๋ยว
ห้าร้อยหลุมถากเพิ่งซ้ำนี่แหละอาจารย์เนี่ย
ครับครับ
เอาเอาฟางคุ้มกับหน้าแล้วแดดๆขึ้นกัน
นี่แหล้วห้อย ห้อยผมก็ได้มันเฮ็ดจังไรนี่นี่แหละห้อยห้อยผมคนก็ได้
อืมโอ้ดินใบไม้มันทับถมอย่างงามเลยอาจารย์เลยครับ
ครับ ครับ พูดน่ะ
มีแต่ใบมันกับ
นี่ใบมันบ่ครับ
มีแต่ใบ
ฟาง
ครับ
นี่ไง
ดินงาม
อืม ครับ
แล้วก็คือโอ้ถ้าถ้ารดน้ำแท้ๆนี่มันสิเย็นเซย
ครับ
คิดว่าหมาเขาเจ้าซุมอันอันอันอยู่ไร่ข้างๆช่วงมีนาเมษาสิมานอนเล่นแดกอยู่ใน
มันเย็น เจ้าหมายังมานอนสิ
มาเล่นน้ำ ครับมาเล่นน้ำมันป่าหน่อไม้ผมนี่แหละ
พ่อเบาสวนไฟให้
มาเฝ้าสวนไผ่ให้ว่าแต่ผู้ใดไปผู้ใดมาแกล้งหางใส่อย่างเดียว
โอ้ ยเย็นดีโพดอาจารย์ของผมนี่อนาคตนี่อีกสามปีเขาจะสำเร็จแล้ววะสามปีนี่
ครับ ครับ แต่ว่ามันของผมมันถึงมีหลายแปลง
ได้แท้